ยินดีต้อนรับสู่เกม Line Rangers นั่นเองนะครับ และนี่นะมาเข้าสู่ ID รองของผมเองก็คือ ID รองสายฟรี V2 ซึ่งเป็น ID รองที่ค่อนข้างที่จะโหดกว่า ID หลักเลยก็ว่าได้ก็คือมีบารักล็อกมีบอสมืดอะไรพวกนี้มาก็ เอาง่ายคือไม่โหดกว่า ID หลักตุย แล้วก็รู้สึกจะดวงดีกว่า ID หลักด้วยมั้ง และต่ออย่าพูดมากดีกว่า ละซึ่งเราจะมาสุ่มตู้กาชาของเซนซอแมนที่ผมเพิ่งทำคลิปที่แล้วไป และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็มีเพชรอยู่ที่ประมาณ 1,900 เพชรจากการสุ่มจากการเก็บดองเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็มีตั๋วสีฟ้าอีก100เพชร100ตั๋ว ซึ่งผมสามารถทำการสุ่มได้ประมาณถึง 20 ครั้ง ใช่ป่าวะ5 2ใช่20 ครั้งก็ค่อนข้างที่จะหมดเร็วใช้ได้ถ้าเกิดว่าคุณผมไม่ได้สักตัวละครหนึ่งเนี่ย ซึ่งจะมีเซนซอแมนด้วยกันอยู่ประมาณ6ตัวละครก็จะมีตัวละคร ที่ผมเคยพูดครั้งที่แล้วนั่นแหละผมอย่าพูดซ้ำซากเลยพูดมากตอนนี้ก็คือผมเพิ่งเอาจริงนะผมเพิ่งอัดจากคลิปที่แล้วเมื่อไม่กี่นาทีก่อนแล้วผมมาอัดคลิปนี้ต่อเนี่ยคือตอนนี้เสียงผมค่อนข้างที่จะแหบแห้งมากเลยจริงนะ <laughs> แต่ช่างมันเถอะคือตอนนี้เป้าหมายของผมในการสุ่มกาชาในตู้นี้นะก็ยังเหมือนเดิมฮะก็คือเดนจิ Power หรือไม่ก็โคเบนินั่นเอง3ตัวละครนี้คือ3ตัวละครโปรด หรือไม่ก็ทำการสุ่มตู้อุปกรณ์อะไรก็ว่าได้แต่ตู้อุปกรณ์เนี่ยของผมเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะผมอยากได้ของ ดาบของฮาคิไม่ก็ ขวาก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ3ชิ้นเนี้ยอยากได้สักชิ้นหนึ่งอ่ะเนาะแต่ตอนเนี้ยผมมีอยู่ประมาณ100ตั๋วผมขอทำการสุ่มตั๋วก่อนนะ โอเคมาเราไปสุ่มกาชากันดีกว่าอย่างน้อยขอได้ power สักคนนึง power ก็ยังดี power เดนจิโคเบนิหรือโคเบนิก็ยังได้ก็ดีกว่าฮาคิอ่ะฮาคิสำหรับผมคือมันไม่โอเคสำหรับผมเท่าไหร่ ปึ๊ด ปึ๊ดจ้า เจสสิก้า เดี๋ยวนะครั้งที่แล้วมันก็มาไม่ใช่ไอเจสสิก้านี้เนี่ย เอ้ยปึ๊ด อาจารย์เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งพูดไปแหมว่าเมื่อกี้มันมามันเจสสิก้าก็มาแล้วครั้งนี้ตู้มันก็มาแหละวะเจสสิก้าจ๋า คือเจสสิก้าตอนนี้เราเก็บไว้เยอะมากเลยนะคือตอนนี้ผมอยากได้ตัวละครอื่นบ้างที่ไม่ใช่เจสสิก้าสักพักหนึ่งไม่เอาเจสสิก้ามาให้กูก็ไม่จะว่าไงแล้วนะ ปึ๊ด รึด ไอ้ไม่อีกแล้ววะไม่อีกแล้ววะไม่เนี่ยไม่ของฉันเนี่ย ไม่มาทำไมเยอะแยะเนี่ยฮัลโหล เอ้ยมาเลย เปิดครับ เปิด ปั๊บ ลีอา นี่สุ่มแค่4ครั้งนี่ค่อนข้างเกลือใช้ย่อยเลยครับเนี่ย มา เปิด กระชามาฮึบ ฮัจจ้ากูฝึกทหาร เอามาทำไม โอ้ยฝึกอีกตู้ มากระชาอีก ดูสิยังไง ขอดวงดีสักตัวละครนึงก็ยังดี collabo เนี่ยปุ๊บ โอ้โหแค่ตัวใหญ่เองก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่พวกนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่ collabo อยู่แล้ว โอเคมาเอ้ยอย่าเกลือดิเรายิ่งไม่ค่อยเรามันยิ่งล้างไม่ค่อยดีอยู่นะ ปึ๊บ พาราคุมโคนี่โอ้โห เอาอะไรมาให้ฉันวะเนี่ยโอ้ยสักตัวละครหนึ่งสักตัวละครหนึ่ง สักตัวละครหนึ่งอย่างน้อยแบบ rate กระชายังดีแบบขอให้มันแบบได้ rate อะ ไม่เอาแบบนอก rate ได้ไหม ปั๊บเฮ้ย ไม่มึงมาอีกแล้วอีกนายไม่ โอ้ยตอนนี้เสียงแหบแห้งหายไปหมดแล้ว ตอนนี้จะเป็นเสียงที่ผมพยายามฝืน โอ้โหบาวมัสเมลโล่ โอ้ my ก็ตก เฮ้ยเหนื่อยแฮะ ไม่ก็ตกโอ้โหแค่เห็นจากด้านหลังก็รู้เลยว่าแม่งตัวละครอื่นแน่นอน power คนละ power แล้วก็ซูมอีกทีหนึ่ง มันจะมาไหมมาเหอะมาเด็กประถมบราวซึ่งไม่เอาเว้ย ให้ โอ้โหคาร์ลอตอลิส เฮ้ยมันมี rate ออกสักตัวบ้างไหมเนี่ยฮัลโหลเริ่มไม่รู้เริ่มหัวล้อแล้วนะ ฮัลโหลจะเล่นได้ดีใหม่แล้วนะโอ้โหแม่งเฮ้ยแม่งเกลือชิบหาย เฮ้ย มาดิเฮ้บโอ้โหไอ้ฟองสบู่คนนี้ฮัลโหล เฮ้ยโอ้โหแดนเอ๋ยแดน โอ้โหเอ้ยมันไม่มาเลยนะมันไม่มาเลยนะ โอ้โห เกลือยายับเลยครับคุณผู้ชมมาเกลือมากๆเลยครับคุณผู้ชมมาโอ้โหเกลือก็เกลือเกลือมากๆเลยฮะคือไม่มีอะไรเลยไม่มีรางไม่มีอะไรเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ดีนะมันแย่นะ ฮัลโหล อะไรครับเนี่ยป้าปูป้าโอ้โหแมวกวักโหแมวกวักแซลี่ โอ้โหเด็กฝึกหัด กูเพิ่งเจอกูเพิ่งเอาเข้าทีมตัวเองแท้ๆ มาทำไมเนี่ย มาตอนนี้ได้เวลาใช้เพชรที่ผมมีซึ่งเพชรที่ผมมีก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 เดี๋ยว 10,000 มาจากไหนวะ อยู่ที่ประมาณ 1,900 เพชรก็ ไป เลยกันดีกว่า ผมยอมล้างผ่านเพชรเพื่อ เดโบเดี๋ยวเดโบคืออะไรวะ collabo สักคนหนึ่งก็ยังดี สักคนหนึ่ง เล่นน้ำแข็งซาลี่ เอาตัวละครนี้มากูก็รู้เลย โคตรดวงแย่แน่นอน เพิ่ม เอิมยิ้มกันหลอก มันดีไหมวะ เฮ้บมัสเมโลเพิ่งมาไปแมป เฮ้บ เล่นน้ำพอนี่ ถามหน่อยนะ คนนี้ทำมาคืออะไร เฮ้บนักสะสมบราวโอเค ได้แล้วว้ยเดนจิตู เอาจริงนะแม่งไม่มีอารมณ์ที่จะสุ่มกาชาเลยที่จะสุ่มตั้งนานได้เดนจิมาตัวเดียวว้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั้นก็ได้ตัวละคร ตัวเบต้าตัวหนึ่งตอนนี้ต้องการแค่ power หรือโคเบนิสักตัวละครหนึ่งสักตัวก็ยังดี ขอเถอะผมขอร้องผมกราบละผมยอมกราบเท้าเลยผมยอมกราบกับพื้นเลยกราบเลยนะผมกราบเลย ถ้าผมได้ทั้งคู่ผมยอมกราบกับพื้นเลย ผมยอมกราบจริงๆโอ้ยผมอ่ะถ้าผมได้ผมจะทำการซื้อ iPad อีกเครื่องหนึ่งถ้าผมได้นะถ้าผมได้ทั้งคู่นะถ้าผมได้ทั้งคู่นะผมจะทำการซื้อ iPad อีกเครื่องหนึ่งเพื่อเอาเครื่องนี้ไปให้แม่และอีกเครื่องใหม่ผมจะเอามาเล่นได้เอง <laughs> โอ้โห มาสเมลโล่อีกแล้วเหรอเอ็งมาบ่อยมากเลยนะ เอาอมยิ้มแม่งก็ไม่ต่างเลย โอเค ตามนี้ อีก4เลออีก4ครั้งสุ่มได้อีก4ครั้ง แต่ไม่รู้ว่าระหว่างความอดทนหรือยังไงจะมาก่อน เอ้ย มาสักต้นละครหนึ่งโอ้โหเอ็ดเวิร์ด โอ้โหซีแครบเอ็ดเวิร์ดแยดแปดตัวแม่งก็ใหญ่ที่หายปึ๊บ มึงใครเนี่ยมีหมาป่า โอ้ยตะบองเพชรขาล็อก พนักงาน what the fuck อ๋อตัวที work from home ขอโทษครับ บาร์นักต่อคลื่นโอเค สุ่มได้อีกไม่กี่ครั้งเท่านั้นซึ่งผมขอทำการสุ่มก่อนนะ369ยังได้อยู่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  ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ได้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหนักมายากลฮัลโหล เลดแครบเอ็ดเวิร์ดเดี๋ยวเพิ่งสุ่มตู้เมื่อครั้งที่แล้วแล้วถึงจะสุ่มได้8ดาวเลยนะ เลดโอ้โหเดี๋ยวนะนี่ใครเนี่ยไม่เคยไม่เห็นคุ้นเลย มัธยมปลาไม่ใช่มัธยมปลาอ๋อแปลว่าเด็กประถมนั่นแน่เลยผมเพิ่งมาเห็นร่างแปะดาวฟ้าเนี่ย เฮ้ย มาอยู่ฤดูลาน ลีอาอมยิ้ม ตบมือ ตบมือวู้โคเบนี่วอยเย้โคเบนี่แต่ทำไมถึงไม่ได้ power วะอยากรู้ได้ power ด้วยเฮ้ย ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ได้โคเบนี่มาแต่ทำไม power ถึงไม่มานั่นน่ะดิอ่ะช่างมันเถอะไปซูม อุปกรณ์กระชาอุปกรณ์มาไหมมาไหม มาเถอะมาเถอะมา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  ของต้องมาของต้องมา ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตามนั้นคุณผู้ชม มา สุดท้ายโคเบนี้เอ้ยไม่ใช่ power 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 เดนจิอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะเอาเดนจิทั้งคู่มาก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมมันต้องมาตู้ออกเลนนี้เดียววะ power มาสเมลเลอร์มาอีกแล้วเหรอ power เดี๋ยวโปกอฟเคสเคสเคสเอ็ม แฟรี่ ดับ มึงกวนตีนกูเหรอ มึงกวนตีนกูใช่ไหมฮัลโหล มึงกวนตีนกูเหรอ คือมึงเอาเดนจิมากับโคเบนี่มาให้กูซึ่ง มันก็ดีไหมมันก็ดีแต่ทำไมไม่ออกมาตั้งแต่แรกๆวะไอตู้นี้เนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลว้าวฮัลโหลว้าวว้าวว้าว why what do you mean what do you mean what do you mean จำมาเถอะไป200เพชร เพื่ออุปกรณ์กาชาโคลาโบเฮิบ เฮิบ เฮิบไปฮะเขาจะ โอเคกูเป็นบ้าแล้ว โอเคอย่างนั้นก็ได้เดนจิกับโคเบนิมาแต่ทำไมถึง power ไม่มาวะนั่นน่ะดิ เอาเถอะอย่างนั้นผมก็ได้โคเบนิกับเดนจิมาเนาะ เอาเถอะแต่ยังดีที่ได้พวกนี้มาถึงอาจจะความสามารถอาจจะยังไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ก็โอเคไม่ได้แย่หรืออย่างใดเนาะ โอเคผมขอไปพักเสียงก่อนตอนนี้ก็คือเจ็บคอมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันได้คลิปนี้ของเราต่อไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเย้แล้วเจอกัน